ใหญ่อยู่ มาท่านผู้ชมวันนี้มา test เจ้า จะบอกว่า Steez ก็ไม่ใช่เป็น ไอ เอส หรือ SSSV ที่เราแต่งเต็มกันมานะครับ วันนี้ก็ลองมา test กันครั้งแรก กับหมายที่เราเดินเท็กซัสกันบ่อยๆอันนี้เขาเพิ่งเกี่ยวข้าวนะ ก็น่าจะกัดนะ รอกเราก็ยังไม่เคยตีด้วย ไปเดี๋ยวเราไปชมกัน
อ่ะก่อนจะไปชมความสนุกภายในคลิปมาอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้ขายของกันบ่อยเลยนะครับ รอกเทพราคาหลักร้อย โอ้โห นี่คือเจ้า a n d r e s ดี ซี ของแต่ง โอ้โห ชุดแต่ง อาร์ อี วี และ Taker นะครับ ของแต่งมูลค่า สองพัน กว่าบาทแล้ว อยากได้ไหมสภาพสวยๆ แบบนี้ดู ดู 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 ของครบนะครับ ของครบหมุนลื่นเนียนนะครับ นี่ดู จัดไปแค่ สองร้อย สองร้อย ท่านได้ลุ้น a n t e r e s ดี ซี รอกในฝันตัวนี้แล้วปี สิบหก นะครับ อยากได้ไม่ยากเลยนะครับ มาที่เฟซจิรายุบนวลเฟซนี้ นี่จิ้มมาเลย ไอ้หน้าหล่อๆเรียวๆ ใส่แว่นดำเนี่ยทำให้ความฝันของคุณ ง่ายขึ้นนะครับ ได้เป็นเจ้าของรอกเทพเพียงแค่ราคาหลักร้อยเท่านั้น นอกจาก Antares แล้วเราก็ยังมีแบบรุ่นใหม่ๆ อย่าง Scorpion สองพันยี่สิบเอ็ด เราก็มีลุ้นนะ Scorpion ดี ซี สองพันยี่สิบเอ็ด เบอร์ว่าก็น้อยแล้วดังนั้นก็รีบมานะครับ หรือจะเป็นพวกแบบ Daiwa Steez เนี่ยเทพๆแต่งเต็มก็ยังมีเบอร์ว่างอันนี้นะอุเทนนะครับ มาจองงวดแรกก็ถูกแล้วนะครับ นี่เมกะเบส เอฟ เอ็กซ์ นะครับ นี่อัลฟานี่ส่งจริงส่งไว้สุดยอดครับนะเจมส์รอกเทพราคาร้อยถ้าไม่เชื่อว่าได้จริงไม่จริงลองทักไปถามนะพวกนี้ดูว่าได้จริงไหมนะครับ มาติดตามกันครับเฟซจิรายุบนวลเฟซนี้กดติดดาวไว้เลยแล้วท่านจะไม่พลาด โอกาสลุ้นรอกเทพในราคาหลักร้อย
กัด อุ๊ย กัด อุ๊ย ไม่ซ้ำว่ะ ตามเหรอ ไม่ซ้ำว่ะ ตามเหรอ อู้ใหญ่อะนะ โดนปะวะไม่โดน อู้ใหญ่อะนะ ตัวใหญ่มากเนี่ยใหญ่ กัดไม่โดน ไม่โดน ตอนนี้น้ำมันเยอะครับต้องหาหลุมมันให้เจอ ตรงนี้หลบลมหน้ามีตัว น้ำมันลึกอะครับแทบไม่มีปลาสนใจเราเลย พร้อมไหม โอ้ย ตัวน้อยไอ้บ้าเอ้ย อยู่ไหมเนี่ย หลุดอีก น่าจะปากขาดนะครับท่านผู้ชม นี่ใช้เหยื่ออีควายนะครับ โอ้ยลม ขึ้น เห็นไหมเนี่ย เห็นปะ ตัวไม่ใหญ่อะ คิดถึงบ้านผมแล้วอ่ะ ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่เอาเอาหลุด หลุดได้ไงวะ โอ้เมื่อกี้งัดหลุดแรงเลยนะท่านผู้ชมเอาหลุด หลุดได้ไงวะ โอ้เมื่อกี้งัดหลุดแรงเลยนะท่านผู้ชม ไปถ่ายซูมไปดิซูมไปดิ เอาละจริงแย่งซีน โอ้ยลูกปลานะเจง
หนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้ม
เอาหน้า เดี๋ยว โอ้ เล็กครับ เออ เจิมครับผมเจิมแล้วนะครับรอกแต่งซิ่งของเรา สุดยอด จริงอยู่ไหม โอ้
สุกหายจริงอ่ะ
งัดคู่เลยครับ โอเคแล้วบอกมา
เคเต้ง
นะครับเอฟเค
อาปากให้ดูดิ
แต้มที่สอง
เรียบร้อยครับหนึ่งแต้มกัดอีควายนะ เจิมแล้วรอกซิ่งของเรา วันนี้ตามกันเหนื่อยมากนะครับเพราะว่าน้ำเยอะนะครับ กว่าจะกัดกว่าจะได้ก็มืดแล้วเนาะก็พอได้เจิมนะครับเพราะว่าออกมาเย็นจริงๆนะเสียใต้น้ำน่าจะ work กว่า เราไม่ซ้ำเลยนะพวกนี้กัดไม่โดนก็ไม่ซ้ำ หมุนหมุน เหมือนอาหารมันเยอะ โอ้โหนี่ โอ้ย ข้ามหัว
ครับป้า ป้า
หาปลาปลาหาย
โอ้ย ตัวใหญ่ครับท่านผู้ชม หลุดปะเนี่ย ยังอยู่ ตัวนี้ใหญ่ครับ เรียบร้อย ตัวใหญ่ครับท่านผู้ชม หลุดปะเนี่ย ยังอยู่ ตัวนี้ใหญ่ครับ เรียบร้อย
ปลาผมหาย
คุณตกลูกปลาคุณหาไม่เจอหรอครับพอดีผมตกเป็นปลาใหญ่อะครับ เจิมครับผม
ไม่เจอครับ
รอกซิ่งของเรา ในวันที่ปลากัดยากนะครับตัวนี้ก็ตัวสวยแล้วเพราะว่าจริงได้แต่ละอองปลานะครับ ของเราตัวใหญ่ ผมได้สองตัวแต่น้ำหนักเกินนะครับเกินนะจริงสามตัวครับ แถมหาไม่เจออีกครับ ชิวๆครับมาตามต่อ ใหญ่มาก โอ้ย ติดผักบุ้งมันทั้งกอเลยอุ้ยขาด เฮ้ย หลุดได้ไงวะ น่าจะปากฉีกแล้วนะท่านผู้ชม เมื่อกี้ก็ล้างอยู่นะ
นะเจมส์ช่วยหามาก่อน
ไม่ครับผมหาปัจจุบันครับ ลูกปลาผมไม่อยากหาครับ นะครับ ก็ลากันไปเท่านี้แล้วกันใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นายเจมส์ด้วยใครคลิปต่อไปอยากให้เอาอะไรมาแต่งก็คอมเมนต์บอกกันแล้วกัน โอเคไปแล้วสวัสดีครับ